เอาภาพบรรยากาศงามๆจ้ะมาฝากเพื่อนๆจ้ะ นี่ก็คือวัดแสงแก้วโพธิญาณจ้ะ ครูบาอริยชาติ ศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพิ่นให้คำสอน ป้านิดก็สิซึ้งในคำสอนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ว่า คนเฮา เฮ็ดหยังคันบ่รู้จักพอก็ลำบากจนตาย เฮาก็เลยต้อง เฮ็ดก็คือเฮ็ด แล้วก็รู้จักพอเพียง ก็อยู่ได้คันเฮาบ่รู้จักพอเพียงก็อยู่บ่ได้จ้ะ อันนี้ก็เป็นสวนพฤกษชาติเพิ่นเนาะค่ะเนาะ งามค่ะ ร่มเย็น ข้างนอกนี่แดดแจ๋เด้อค่ะร้อน แต่ข้างในนี่เย็นหลาย <laughs> ดอกไม้ต้นไม้ยามคืนเพิ่นก็สิเปิดไฟค่ะเพิ่นใช้ ไฟโซลาร์เซลล์ ในสวนเนาะค่ะเนาะ เข้ามากะดีค่ะ พี่ๆเพิ่นก็แนะนำดีค่ะ ไปไหว้หม้องนั่นหม้องนี้เออ ดี
แฟนดีนะ
อิ่มอกอิ่มใจค่ะ อิ่มบุญ
บุญ เราทำตรงนี้เราก็ได้บุญ แล้วถามว่าได้บุญได้ หน้าแล้งอีกหน่อยก็รดน้ำต้นไม้ทุ่มนึงเนี่ยกลับ
เออแล้วเข้างานกี่โมง
ก่อนแปดโมง
ก่อนแปดโมง คนโมงกันเนาะ
นาฬิกาเขาไวกว่าของเรา
เหรอ
ถ้าช้านาทีละสิบ แต่เย็นกลับกี่โมง
<laughs>
ก็ได้ แต่เช้าเรารีบหน่อย
อากาศดีมาก
ดีแล้วมาได้เจอพระครูบา
จ้า บุญแล้วมาตั้งสามเที่ยวแล้วไม่เคยเจอเลย มาเที่ยวนี้รอ <laughs>
ก็พระครูบาไม่อยู่เพิ่งกลับมาแล้วก็พระครูบาพาดด้วย
เออ
แกบอกไม่สบาย
เมื่อกี้เมื่อ
ไม่สบายไป
เออ ก็คือรับแขกเยอะไง ท่านก็สอนอยู่
ใช่แล้วงานก่อนกฐินมาเรื่อยมากฐินต่อพระปลูกเสกพระกระทงครูบาไม่ได้พักเลยอ่ะ
ใช่งานเยอะ เออ
เออ
สี่สิบสี่อันนี้
แล้วคนงานมีเยอะไหมเนี่ย
สิบ